สวัสดีครับพบกับรายการกิจขยี้ข่าวกับผมนะครับกิจพลเดชวิสัยครับ เมื่อวานนะครับก็มีการประชุมกันประชุมเกี่ยวกับเรื่อง การนำคนงานไทยนะครับกลับจากอิสราเอลนะ เป็นการประชุม ศูนย์ประสานงานสถานการณ์ฉุกเฉินความไม่สงบในอิสราเอลกาซา นะก็นายกก็เป็นนั่งหัวโต๊ะ ก็มีนายปานปรี รัฐมนตรี ต่างประเทศนายสุทิน รัฐมนตรีกลาโหมนายพิพัฒน์รัฐมนตรีแรงงาน นายจักรพงศ์รัฐมนตรีช่วยต่างประเทศ แล้วก็หน่วยงานที่เกี่ยวข้องต่างๆนะครับก็ประชุมกัน ใช้เวลา20นาทีจบ <laughs> ก็ไม่รู้ประชุมอะไรกันทำไมประชุมใช้เวลาน้อยจัง ประชุม อบต.บ้านผมนะยังใช้เวลากัน สองสาม ชั่วโมงครึ่งวันเผลอๆเป็นวันเลยประชุมกันแต่ละเรื่องครับนี่เรื่องสำคัญประชุม20นาทีโอเค ก็ไม่ว่ากันนะครับสถานการณ์ตอนนี้ก็มีคนแจ้งความประสงค์จะกลับประเทศไทยคนงานทั้งนั้นก็ 8,000 กว่าคนนะ แล้วก็กลับมาแล้ว 3,000 กว่าคนนะ ศักยภาพในการขนคนกลับมาของประเทศไทยตอนนี้อยู่ที่800คนต่อวันครับ ก็คาดว่าก็ไม่มีปัญหาอะไรเห็นไหม 8,000 คนได้800 10 วันก็จบละ และนี่มันไม่ได้เหลือ 8,000 ไม่ใช่ 8,000 นะมา 3,000 แล้วเหลือ 5,000 กว่า 5 วัน 8 5 40 5 6 วันก็จบละขนคนกลับมาได้ เรียบร้อยนะแต่ปรากฏว่า คนที่แจ้งความประสงค์จะกลับแล้วไม่กลับนี่สิ มันมีปัญหา จริงๆแล้วมันก็ไม่ควรจะมีปัญหาอะไรครับ จะกลับ แล้วไม่กลับ ก็ไม่น่ามีปัญหาอะไรเอ้าใช่ปะ จะมีปัญหาอะไรวะ ก็ในเมื่อ เขาจะกลับ หรือเขาจะไม่กลับ <laughs> ใช่ปะก็งงๆนะแต่ปรากฏว่านายกรัฐมนตรีออกมาเตือนแน่ บอกว่าพี่น้องกลับมาเถอะ แล้วก็ให้บอกญาติพี่น้องด้วย ว่าให้บอก ญาติพี่น้องที่ทำงานอยู่นะกลับมาเถอะ นะ <laughs> คือที่ไม่กลับมีปัญหาอยู่สองประเด็นคือประเด็นแรก ทางนายจ้างอิสราเอลยังไม่จ่ายเงินไม่ครบ คือมันต้องจ่ายเงินให้ครบแล้วถึงกลับไปแล้วก็ไม่รู้จะได้กลับไปอิสราเอลอีกหรือเปล่า ต้องเงินมาก่อน แล้วนายจ้างก็ยังบ่ายเบี่ยงหนึ่งไม่มีตังค์สองไม่อยากให้กลับ แล้วประเด็นที่สองก็คือนายจ้าง ก็ โป๊ให้ จะให้เงินเยอะขึ้น นะ ก็เลยไม่กลับ มีสองประเด็นเท่านั้นเอง แต่ประเด็นสำคัญนะไม่ใช่สองประเด็นนี้นะประเด็นพิเศษ คือ บางคน ยอมตายในสงคราม ดีกว่ามาอดตายที่ประเทศไทย ไอ้คนที่เคยไป3 ปี5 ปี10 ปีแล้วก็ยังคุ้มไงเพราะบ้าน มีปลูกบ้านหลังใหญ่ ที่บ้านนอกแล้วนะ มีรถมีอะไรครบหมดแล้วนะ ดอกป่ะก็กลับมาโอเคก็อาจจะไม่ไปก็ได้ก็อยากจะอยู่ใช้ชีวิตแบบมีความสุขเพราะคนที่ไปทำงานเมืองนอกส่วนใหญ่นะ ผู้ใช้แรงงานนะ อยากกลับประเทศไทยแต่ถ้าคนที่ไปอยู่เมืองนอก ไม่ใช่แถวอาหรับนะ ไม่ใช่อิสราเอลไปอยู่เมืองนอกอยู่ยุโรปอยู่อเมริกา ไม่ค่อยอยากขับ เพราะว่าอยู่ที่นั่น กินดีอยู่ดีสวัสดิการดีเงินเยอะ ก็ไม่ค่อยอยากกลับมาอยู่เมืองไทย เพราะฉะนั้น เขายอมเสี่ยงตายดีกว่าและเหตุการณ์แบบนี้มันไม่ใช่เพิ่งมีนะ ไอ้คนไทยที่ไปทำงานที่อิสราเอลอ่ะ มันก็ เดี๋ยวก็จะมีหวอ แบบไม่รู้เหมือนสงครามโลกครั้งที่สองมาไม่รู้มีหวอพวกนี้ก็ไปหลบในหลุมหลบภัย ใช่ป่ะ กลัวมันทิ้งระเบิดกลัวมันยิงระเบิดอะไรเงี้ย แล้วก็ พอปลอดภัยก็ค่อยออกมา แล้วคนงานเกือบทั้งหมดเลยนะเกือบ 100% เลยนะ 99% ที่อยู่ใน ไร่ มีนาแบบไม่รู้นะ อยู่ในแปลงอยู่ในธุรกิจที่เขาปลูกผลไม้ปลูกผักปลูกผลไม้ทำนองนี้ คนงานไทยเกือบทั้งหมดอยู่ที่นั่น เราถึงมีคนงานไทยไปเยอะไง 30,000 กว่าคนไง เข้าใจป่ะเพราะคนงานไทยมีฝีมือด้านนี้ อย่างน้อยเราอยู่บ้านนอกเนี่ย เราก็โตมากับต้นไม้โตมากับนาโตมากับ ต้นมะม่วงโตก็จะมีความรู้อะเรื่อง การทำสวนการทำไร่ทำอะไรทำนองนี้ ก็ถือว่า เป็นคนที่มีคุณภาพสำหรับอิสราเอลเขานะเว้ย ท่านเขาไม่มาจ้างคนไทยเยอะขนาดนี้หรอก เข้าใจไหม นายกเศรษฐาก็วิงวอนให้กลับเพื่ออะไรครับเพื่อมีผลงานเหรอวะ มันก็ไม่ได้ใช่ผลงานนะเขาลงชื่อมา 8,000 กว่าคนกลับจริงๆอาจจะไม่ถึงก็ไม่เห็นได้ไปเสียผลงานอะไรเลยวะก็ไม่เข้าใจหรือเป็นห่วงจริงๆ เป็นห่วงจริงแล้วมีมาตรการรองรับมาคุณประชุม20 นาทีอ่ะ คุณรองรับอะไรเขากลับมา คนที่ไปกู้หนี้ยืมสินเข้ามามีเงินเยียวยาเขามา อ่ะ แล้วกลับมารับประกันได้มาเขาจะมีงานทำ อ่ะเห็นคุยกับกระทรวงเกษตรคุยกับกรมกระทรวงแรงงานคือแต่ไอ้ที่อยู่ในประเทศไทยมันยังไม่มีงานทำเลย เข้าใจไหมเขาถึงไปทำงานต่างประเทศมันมีแต่มันเป็นรายได้น้อยไง น้อยที่ไอ้ลีน่าจังแม่งด่าไงว่า เมืองไทย มี ยังมีงานเยอะแยะอ่ะไอ้พวก รอบบ้านมาทำงานก็มันเงินเดือนน้อยไงเงินรายวันแม่งน้อยไงมันถึงมาทำงานเมืองไทยไงมันเป็นงานที่คนไทยไม่ทำใช่ป่ะแล้วลีน่าจังก็ไม่จำเป็นต้องมาเสือกเรื่องเหล่านี้หรอกมึงไม่มีความรู้อะไรหรอกมึงก็พูดของมึงไปเรื่อย เข้าใจไหม เพราะฉะนั้นก็ต้องเยียวยาพวกนี้เขาจะอยากให้เขากลับมาเพื่ออะไรอะครับ เขาไม่ได้อยู่สุขสบายแบบนายกเศรษฐาเขาไม่ได้อยู่สุขสบายแบบคณะรัฐมนตรีของท่านทั้งคณะนะ ไม่ได้อยู่สุขสบายนะเขาไม่ได้มีเงินเป็นถุงเป็นถังเห็นดู ไอ้บัญชีทรัพย์สินอะไรโอ้โหไอ้พวกกระจอกกระจอกก็30 ล้าน50 ล้านนะถือว่ากระจอกนะ พวกจนนะ เข้าใจป่ะขนาดสสนะ ที่แบบ ไม่ได้ทำอะไรเลยยังมี 3-4 ล้านมี5 ล้านเลยอะสสอะสสรุ่นใหม่เนี่ยของพรรคก้าวไกลเนี่ย ที่ดู มันไม่เหมือนกัน ใช่ป่ะออกมาพูดอย่ามาพูดเอาสนุกอย่ามาพูดให้ดูเดย์อย่ามาพูดให้ดูเท่นะนายกเศรษฐาบางเรื่องนะ ไม่ควรไม่พูดบ้างก็ได้นะไม่บางเรื่องนะคือถ้าเกิดจะรณรงค์ จะขอร้องให้ใครเขากลับมานะ คุณให้เบอร์รองคุณก็ได้ ให้รัฐมนตรีแรงงานก็ได้ พูดนะไม่ต้องพูดทุกเรื่องหรอก ให้ คนอื่นเขามีบทบาทกันบ้างก็ได้ นะ แล้ว จะพูดอะไรลืมไปแล้วอ่ะมีอีกเรื่องหนึ่งที่อยากจะพูด ไอ้ที่บอกจะโทรไปหา ทูตไม่รู้โทรหาทูตไทยหรือโทรหาทูตอิสราเอลอ่ะ ไม่รู้นะ โทรหาทูตใครวะเดี๋ยวดูก่อน ที่ว่าจะโทรหา จะโทรหาใครวะ คุยกับทางอิสราเอล จะคุยกับทางอิสราเอล ให้มาดูแลไอ้เรื่องเงินเรื่องทองอะไรเนี่ยให้ถูกต้อง คุยกับทางอิสราเอลก็ไม่รู้คุยกับใครนะ คุยกับทูตอิสราเอล ประจำประเทศไทย หรือคุยกับทูตไทยประจำอิสราเอล ก็ไม่รู้นะ แต่ผมจะบอกให้นะ นายกเศรษฐานะครับ คืออย่าทะนงตัวนะ นายกรู้ไหมตอนนี้ ประเทศอิสราเอลเขามีปัญหารู้ไหม รู้ไหมปัญหาเขาเยอะแยะเขามีสงครามนะ คือ เขาคงไม่มีเวลาที่มาสนใจไอ้นายจ้างแม่งจะจ่ายเงิน ไอ้ลูกจ้างคนไทยหรือเปล่าเขาคงไม่มีเวลาหรอกนะ เข้าใจปะ คืออย่าพูดให้มันดูดีอย่า เชื่อผมนอกจาก โทรไปหาทูตไทยในอิสราเอล ให้ทูตไทยเนี่ย ไปคุยกับนายจ้างอิสราเอล ให้จ่ายเงิน แล้วถามหน่อยนายจ้างเขาจะเชื่อป่ะ เขาจะเชื่อป่ะ โอ้ยอย่าไปพูดอย่างนั้นเลย เชื่อผมเถอะ อ่ะ ไอ้นายจ้างประเทศไทยเนี่ย ท่านนายกดูแลก่อนว่าเขาเอาเปรียบอะไรคนงานคนไทยหรือเปล่าเอาในไทยนี่ก่อนเถอะไม่ต้องไปยุ่งกันที่อิสราเอลเลย เชื่อผมอะนะนายก ที่มันกดขี่กบเหงคนไทยเยอะแยะไอ้แรงงานไทยอะ มาดูตรงนี้ก่อนนายกเชื่อผม นะครับผมนี่คือเรื่องราวที่เกิดขึ้นครับในบ้านนี้เมืองนี้ประเทศนี้ ผมก็มีหน้าที่นำเสนอในแง่มุมของผมนะครับ หนังสือเล่มนี้ ผมตั้งใจเขียนมากๆนะ เป็นผลงาน ชิ้นที่ดีที่สุด ของผม ก็อยากจะให้มี ติด กันไว้ทุกบ้านทุกห้องพระทุกหิ้งพระหรือติดตัวไว้ก็ได้นะครับเอาไว้ในรถ ว่างๆก็มานั่งอ่าน เรื่องราวต่างๆสายมูเตรู นะครับแล้วมันก็จะทำให้ชีวิตดีขึ้น ทำให้ชีวิตพลิก จากลบสู่ล้าน นะครับผมเชื่อผมเรื่องนี้มันเป็นเรื่องละเอียดอ่อน และมันเป็นเรื่องซึ่งเกี่ยวกับ จิตใจ นะครับคนเราถ้ามีจิตใจดีจิตใจแน่วแน่จิตใจมั่นคง จิตไม่ตก จะทำอะไร โอกาสประสบความสำเร็จก็จะมีมากขึ้น เรียกว่าเป็นแต้มต่อ ของเรานะครับผมราคาเล่มละ290 บาทครับ อยากจะให้ซื้อไปไว้ที่บ้านแล้วก็ เอาไปขายให้ผมด้วยก็จะดีนะครับถ้าเกิดมีเงินเยอะก็ซื้อไปฝากคนอื่นด้วยครับ คนละ5เล่ม10เล่มก็จะเป็นพระคุณอย่างสูง เลยทีหนึ่งผมตั้งใจว่าจะต้องขายได้เยอะๆเพื่อที่เอาเงินมาเข้ากองทุนอิสรพลครับดูแลผู้ยากไร้กับ หมาจรจัด นะติดต่อผมได้3ช่องทางครับทาง Facebook ดร.กิจพลเดชวิสัยทางไลน์และก็ทางโทรศัพท์เบอร์ ID ไลน์กับเบอร์โทรศัพท์เบอร์เดียวกันครับ ฟังผมพูดจบแล้วอย่าเพิ่งเปลี่ยนช่องนะครับดู โฆษณาท้ายคลิปด้วยนะครับแล้วก็สั่งซื้อสินค้า ให้กับผมด้วยนะครับจะเป็นพระคุณอย่างสูงยิ่ง จริงๆครับ วันนี้ขอบคุณครับขอบคุณทุกท่านที่ติดตามคลิปนี้ขอให้มีความสุขครับขอให้พระคุ้มครองพี่น้องประชาชน ชาวไทยทั้งประเทศครับสวัสดี
ชีวิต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 ของเราต่างกัน ชีวิตที่เรียบง่ายนั้นผู้ชายชื่อติดชีวิตกลับเดินชีวิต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 ของเราต่างกัน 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 ชีวิตที่เรียบง่ายนั้นผู้ชายชื่อ